โอ้กบพี่น้องเอ้ย ตรงแง่พี่น้องกบดิ โอ้ถอดทำไมพี่น้องเอ้ย สบายดี พี่น้องพ่อกับอีกแล้วกับสองบ่าวแก้วอัดตะปื้อคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่าวแก้วมาเมนูนะพี่น้อง ตำแตงพี่น้องเนาะ ตำแตงพี่น้องกับกบย่างพี่น้องเนาะ ย่างกบพี่น้อง บรรยากาศก็แคมทุ่งนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกพี่น้องทายคำขนาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝนตกทาฝนเศร้าพี่น้อง อากาศบางเทื่อมันอาจจะบ่แจ้งบ่ได้พี่น้องแสงบ่ได้เนาะ มาแซ่บๆพี่น้องบ่ออกหลายมื้อนี้ ทอดกบแซ่บๆพี่น้องถึงยามหน้ายามไห้แล้วก็ต้องมีกบพี่น้องเนาะ ทอดกบ ตำแตงพี่น้องเอ้ย คำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆมาพี่น้องใครนะ โอ้แซ่บคักพี่น้องเอ้ยตำแตง อย่างมืดนิดหน่อยพี่น้องเด้อ หวานสมูพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยว่าสิถ่ายตัวเองพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้ถ่ายคำแน่พี่น้องเอ้ย หวานสมูพี่น้อง กินกับก้อยกับลาบสุดแซ่บพี่น้องเอ้ยอยู่ในหน้าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกบัดมือพี่น้องมื้อนี้
ผักก็บ่กิน กินผักแน่
เขาบอกไม่พี่น้อง เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย น้ำ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เกือบมืดพี่น้องเกือบจะทันพี่น้องเอ้ย ครับป่วยมั้ง แซ่บพี่น้องเอ้ย อยากกินข้าวร้ายพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ยกบตัวมันไงพี่น้องเอ้ย3ตัว
จงไว้คนนี้ ฉันกินบ่หมดละทิ้ง เด้อ กินบ่หมดละทิ้งแม่นแนวบ่ เอาไว้ค่อยติวัน
แซ่บพี่น้องกรอบๆเลย คนมาพี่น้องคนมาเลย ฝนตกมาพี่น้องตกไปแล้ว
ฉันขึ้นมาได้โตมา โตมาไว้คนนี้ เอาไว้ในพ่อต้มมันหา
บดเกี่ยวพี่น้องนะ เอาสำหรับคลิปนี้โคโจเพื่อนสมิธพี่น้องเด้อเนาะ มีหยังก็ฝากติดตามเพื่อนๆเด้อทั้ง YouTube เนาะ กดไลค์กดแชร์ทั้งสองบ่าวแก้วเด้อสองน้อยๆพี่น้องเนาะบ่าวแก้วจะแวะไปเยี่ยมไปยามบ้านเพื่อนๆทุกคนเนาะไปหอดจอดถึงแน่นอนพี่น้องเนาะขอขอบใจหลายเด้อ